ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວสอนอยากจะพาทุกคนไปรับชมบรรยากาศของพิธีปิดการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยแห่งชาติของลาวเนาะ ซึ่งบรรยากาศนั้นจะม่วนซื่นขนาดใดนั้น เราไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
และต่อไปนี้จะเป็นการเดินขบวนของบรรดาก้อนกำลังต่างๆเข้าสู่สวนสนามเริ่มต้นก้อนกำลังเดินสวนสนามในครั้งนี้นางสาวถือป้ายคำขวัญของมหาวิทยาลัยแห่งชาติประกอบมีสามน้องได้แก่นางปานีสายพวงคำเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจภาควิชาการเงินการธนาคารปีที่สองนางต้อยใจทองใสเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจภาควิชาเศรษฐศาสตร์ปีที่สองนางสมปรารถนาจินเตาโฮงเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจภาควิชาเศรษฐศาสตร์ปีที่สองนางสาวถือป้ายมหาวิทยาลัยแห่งชาตินางนันดาวันศรีหาวงศ์เรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจภาควิชาบริหารปีที่สองถือทุ่มโดยท้าวเควินอินทรศรีเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ภาควิชาคอมพิวเตอร์ปีที่สองคำขวัญของมหาวิทยาลัยแห่งชาติคำขวัญหกมีประกอบมีมีความสามัคคีมีแบบแผนที่ดีมีระเบียบวินัยมีจรรยาบรรณมีความทันสมัยมีความสะอาดมหาวิทยาลัยแห่งชาติอักษรย่อ มช เป็นมหาวิทยาลัยเต็มรูปแบบแห่งทมิตรในประวัติศาสตร์ของชาติลาวได้รับการสร้างตั้งขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตามดำรัสของท่านนายกรัฐมนตรีฉบับเลขที่ห้าสิบทับนยลงวันที่เก้ามิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยการฮกเอาบรรดาสถาบันการศึกษาชั้นสูงซึ่งเมื่อก่อนขึ้นกับหลายกระทรวงเข้าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติบรรดาสถาบันการศึกษาดังกล่าวประกอบมีสิบสถาบันคือมหาวิทยาลัยสามภูเวียงจันทน์มหาวิทยาลัยสภาวิชาสองธันวามหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขโรงเรียนเกษตรชั้นสูงนาบงโรงเรียนป่าไม้ชั้นสูงดงโดโรงเรียนชลประทานชั้นสูงตาทองโรงเรียนก่อสร้างเคหสถานชั้นสูงโรงเรียนคมนาคมขนส่งชั้นสูงโรงเรียนการสร้างชั้นสูงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และศูนย์เกียรติสร้างตั้งมหาวิทยาลัยกสิกรรมป่าไม้เมืองคำนับตั้งแต่นั้นมามหาวิทยาลัยแห่งชาติก็ได้มีการดำเนินการคุ้มครองการบริหารและจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบจนมาถึงปัจจุบันซึ่งประกอบมีที่สามคณะวิชาสองสถาบันสิบเอ็ดหอการหนึ่งหอสมุดกลางสามศูนย์หนึ่งห้องหมอวิทยาเขตดงโดและโรงเรียนพร้อมตะวันเกียรติสุภัยมหาวิทยาลัยและนั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ
และลำดับต่อไปก็แม่นตามด้วยก้อนกำลังของกรรมการตัดสินนางสาว
อายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ภาควิชาเศรษฐกิจกสิก และเทคโนโลยีอาหารปีที่สองถือทุนโดยเท่าคานวิสัยนาทวงศ์อายุสิบเก้าปีเรียนอยู่ภาควิชาสัตวแพทย์ปีที่หนึ่งนำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์ทุศดีนามวงศ์ คณะเกษตรศาสตร์ได้ทำการสร้างตั้งขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าโดยเปลี่ยนจากโรงเรียนกสิกรรมและป่าไม้สั้นกลางโดยการสนองงานวิชาการห้าสาขาคือสาขาปลูกฝังสาขาเลี้ยงสัตว์สาขาป่าไม้สาขากลจักรสาขาชลประทานในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดสาขาชลประทานได้แยกออกจากวิทยาเขตตาดทองและตั้งเป็นวิทยาลัยตาดทองในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามสาขาวิชาป่าไม้ได้แยกออกเป็นวิทยาเขตดงโดก ได้แยกออกไปที่วิทยาเขตดงโดกและสร้างเป็นวิทยาลัยป่าไม้เวียงจันทน์ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองเปลี่ยนชื่อจากวิทยาลัยกสิกรรมนาบงเป็นโรงเรียนกสิกรรมชั้นสูงนาบงอยู่ซึ่งได้มีการยุดการสอนสั้นกลางและในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเข้าเป็นคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งชาติ และเอ่ยชื่อว่าคณะเกษตรศาสตร์ สำหรับคำขวัญของคณะเกษตรศาสตร์แมนเรียนรู้เหตุทางเศรษฐกิจให้มีกำไร วิสัยทัศน์ของคณะแมนเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงทางด้านกสิกรรมที่นำหน้าอยู่ในสปปลาวใกล้เคียงกับภาคพื้นและสากลในปีนี้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดแปดสิบสี่คนหญิงสี่สิบเอ็ดคนมีสี่ประเภทคือบานเตะยิงซ้ายบานตบยิงซ้ายเปตังทีมยิงทีมซ้ายที่ประสงค์และกีฬาแล่นยิงซ้าย
และก้อนกำลังต่อไปเป็นก้อนกำลังของคณะวิทยาศาสตร์สังคมนางสาวถือป้ายนางวิไลวรรณ กงแพงมีอายุยี่สิบเอ็ดปีเรียนอยู่ภาควิชาสังคมสงเคราะห์และการพัฒนาปีที่สี่ถือทุนโดยเท่าพัฒนาศรีโสภาอายุยี่สิบปีเรียนอยู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์การเมืองและบริหารรัฐกิจปีที่สามนำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์บุญมัดแก้วปัญญาคณะวิทยาศาสตร์สังคมได้รับการสร้างตั้งขึ้นในวันที่สามมิถุนายนปี สองพัน ประกอบมีห้าภาควิชาคือภาควิชาประวัติศาสตร์และบูฮานวิทยาภาควิชาภูมิศาสตร์และสาระสนเทศศาสตร์ภาควิชาการเมืองและบริหารรัฐกิจภาควิชาสังคมสงเคราะห์และการพัฒนาและภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรมระดับปริญญาตรีมีสิบสาขาคือสาขาวิทยาศาสตร์การเมืองการโรงแรมสังคมสงเคราะห์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และสารสนเทศสาขาการท่องเที่ยววรรณคศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์สาขาบูรพวิทยาและคุ้มครองมรดกสาขาพัฒนาชุมชนและชนบทและสาขาบริหารรัฐกิจส่วนหลักสูตรปริญญาตรีระบบต่อเนื่องมีสี่สาขาคือสาขาวิทยาศาสตร์การเมืองสาขาการท่องเที่ยวสาขาบริหารรัฐกิจและสาขาการโรงแรมส่วนว่าระดับปริญญาโทแม่นมี เจ็ดสาขา และปัจจุบันแม่นมีนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน เป็นหญิง แปดร้อยหกสิบสอง คน คำขวัญของคณะแม่นคิดดี มีวินัย ใส่ใจการศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาสังคม และในปีนี้ก็แม่นได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน หญิง สี่สิบห้า คน และมี หก ประเภทกีฬาคือ บานเตะยิงชาย ฟุตซอลชาย บานส่งได้หกยิงชาย กระโต้หวายยิงชาย เปตังทีมยิงทีมชายทีมผสม และกีฬาแล่นยิงชาย
และกองกำลังต่อไปนี้เป็นกองกำลังของคณะศึกษาศาสตร์นางสาวถือป้ายนางภาวิลาบุญจันทร์อายุสามปีเรียนอยู่ภาควิชาครูวิทยาศาสตร์ธรรมชาติปีที่สามถือทุนโดยเท่าเจษฎาพรสาริแสงอายุสิบเก้าปีเรียนอยู่ภาควิชาบริหารการศึกษาปีที่หนึ่งนำพาขบวนกองกำลังของคณะโดยอาจารย์ภูวันจันทวงศ์คณะศึกษาศาสตร์ได้รับการจัดตั้งขึ้นในวันที่ห้าพฤศจิกายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกประกอบมีหกภาควิชาคือภาควิชาครูจิตวิทยาศาสตร์การศึกษา ภาควิชาครูวิทยาศาสตร์สังคม ภาควิชาครูภาษาต่างประเทศ ภาควิชาครูวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ภาควิชาครูบริหารการศึกษา และภาควิชาครูภาษาลาววรรณคดี ประกอบมีสามโรงเรียนขึ้นกับคือโรงเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์สาธิต โรงเรียนประถมศึกษาสมบูรณ์สาธิต โรงเรียนเลี้ยงเด็กและโรงเรียนอนุบาลสาธิต
และก้อนกำลังต่อไปแม่นก้อนกำลังของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ นางสาวถือป้าย นางมาริวันคำพันเพ็ง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ภาควิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ตกแต่งปีที่สอง ถือทุงโดยท้าวปันทิไซ ไสยจักร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เรียนอยู่ภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ปีที่สาม นำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์วันพานิชพันวิไล คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์แม่นได้สร้างตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี สองพันสี่ ประกอบมี สี่ ภาควิชาคือ ภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาการอาคาร สภาพแวดล้อมผังเมือง และออกแบบผลิตภัณฑ์ตกแต่ง ระดับปริญญาตรีมีห้าสาขาคือ สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาคาร วิทยาการอาคาร สภาพแวดล้อมผังเมือง ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบตกแต่งภายใน ส่วนระดับปริญญาโทประกอบมี สาม สาขาคือ สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์ และผังเมืองศึกษา สาขาการออกแบบผังเมือง สาขาการวางแผนสภาพแวดล้อมผังเมือง ปัจจุบันมีนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คน หญิง สามร้อยสาม คน คำขวัญของคณะแมน ค้นคิดเพื่อการพัฒนา สร้างสาให้เกิดความยืนยง เพื่อเมืองที่มั่นคง และอัจฉริยะ ในปีนี้แม่ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน หญิง สิบแปด คน และมี ຫ້າປະເພດກິລາຄື ບານເຕະຊາຍ, ຟຸດຊໍຊາຍ, ບານສົ່ງໃນຮົ່ມຍິງຊາຍ, ຕະກໍ້ຫວາຍຊາຍ, ເປຕັງທີມຍິງທີມຊາຍ ແລະ ທີມປະສົມ.
และก้อนกำลังต่อไปเป็นก้อนกำลังของคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ นางสาวถือป้ายนางพีรวรรณ สิริปัญโยอายุ สิบเจ็ด ปีเรียนอยู่ภาควิชาภาษีอากรปีที่หนึ่งถือท่งโดยท้าวทวีทรัพย์มณีวงศ์อายุ สิบเจ็ด ปีเรียนอยู่ภาควิชาการค้าปีที่หนึ่งนำพาคณะก้อนกำลังโดยอาจารย์นินดารา วงประจันคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจได้ทำการสร้างตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งประกอบมี ห้า ภาควิชาคือ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ ภาควิชาการค้า ภาควิชาบริหารธุรกิจ ภาควิชาการเงินการธนาคาร ภาควิชาการบัญชี ระดับปริญญาตรีประกอบมี เจ็ด สาขา ปริญญาโท เจ็ด สาขา ปริญญาเอก สอง สาขา
ແມ່ນກ້ອນກຳລັງຂອງຄະນະວິທະຍາສາດສິ່ງແວດລ້ອມ ນາງສາວຖືປ້າຍ ນາງທູເນຍ ໄຊຍະວົງ ອາຍຸ ຊາວ ປີ ຮຽນຢູ່ພາກວິຊາເຕັກໂນໂລຊີສິ່ງແວດລ້ອມປີທີ ສາມ ຖືທຸງໂດຍທ້າວວັນທິພົນ ສີສົມບູນ ອາຍຸ ຊາວສີ່ ປີ ຮຽນຢູ່ພາກວິຊາເຕັກໂນໂລຊີສິ່ງແວດລ້ອມປີທີ ສາມ ນຳພາຂະບວນກ້ອນກຳລັງຂອງຄະນະໂດຍອາຈານສອນພະໄຊ ລາວພຽງວົງ. ຄະນະວິທະຍາສາດສິ່ງແວດລ້ອມສ້າງຕັ້ງຂຶ້ນຜ່ານສອງໄລຍະຄື ສ້າງສູນ ສສຄ ໃນປີ ສອງພັນສີ່ ແລະ ໄດ້ສ້າງຕັ້ງເປັນຄະນະໃນປີ ສອງພັນເກົ້າ. ລະດັບປະລິນຍາຕີປະກອບມີ ສີ່ ພາກວິຊາຄື ພາກວິຊາວິທະຍາສາດສິ່ງແວດລ້ອມ, ພາກວິຊາການຈັດການສິ່ງແวດລ້ອມ, ພາກວິຊາການວາງແຜນພັດທະນາ ແລະ ພາກວິຊາເຕັກໂນໂລຊີສິ່ງແວດລ້ອມ. ລະດັບປະລິນຍາໂທປະກອບມີ ສອງ ສາຂາຄື ສາຂາການວາງແຜນຄຸ້ມຄອງສິ່ງແວດລ້ອມໂຄງການ ແລະ ສາຂາມົນລະພິດສິ່ງແວດລ້ອມ ແລະ ການຄວບຄຸມ. ປັດຈຸບັນມີຈຳນວນນັກສຶກສາທັງໝົດ ຫົກຮ້ອຍສາມສິບສາມ ຄົນ, ຍິງ ສາມຮ້ອຍຫົກສິບຫົກ ຄົນ. ຄຳຂວັນຂອງຄະນະແມ່ນ ຂີດຂອບຟ້າ ຄົ້ນຄວ້າທົ່ວຈັກກະວານ, ປະຕິບັດການໃນພື້ນທີ່, ສ້າງສິ່ງທີ່ແຕກຕ່າງ, ມຸ່ງຫວັງຄວາມເປັນເລີດ. ແລະ ໃນປີນີ້ໄດ້ສົ່ງນັກກິລາເຂົ້າຮ່ວມແຂ່ງຂັນທັງໝົດ ເກົ້າສິບ ຄົນ, ຍິງ ສາມສິບສາມ ຄົນ, ປະກອບມີ ຫົກ ປະເພດກິລາຄື ບານເຕະຍິງຊາຍ, ຟຸດຊໍຊາຍ, ບານສົ່ງໃນຮົ່ມຊາຍ, ຕະກໍ້ຫວາຍຊາຍ, ເປຕັງທີມຍິງທີມຊາຍທີມປະສົມ ແລະ ກິລາແລ່ນຍິງຊາຍ.
ในก้อนกำลังต่อไปนี้เป็นก้อนกำลังของคณะทรัพยากรน้ำนางสาวถือป้ายนางคำไพคิวคาลาอายุ สาม ปีเรียนอยู่ภาควิชาชลประทานปีที่ สาม ถือทุกโดยเท่าที่ประกอบมณีวงศ์อายุ สอง ปีเรียนอยู่ภาควิชาชลประทานปีที่ สี่นำพาขบวนก้อนกำลังโดยอาจารย์สมคิดดาราแสง คณะทรัพยากรน้ำได้ทำการสร้างตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งประกอบมี สาม ภาควิชาคือ ภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน ภาควิชาพัฒนาและคุ้มครองทรัพยากรน้ำ ภาควิชาอุตุนิยมและอุทกศาสตร์ ระดับปริญญาตรีมี แปด สาขาคือ สาขาวิศวกรรมชลประทาน สาขาการคุ้มครองทรัพยากรน้ำ สาขาน้ำใต้ดิน สาขาวิทยาศาสตร์อุทกนิยมและอุทกศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์อุตุนิยมและอุทกศาสตร์ สาขาคุ้มครองภัยพิบัติ สาขาวิศวกรรมชลประทานต่อเนื่อง สาขาวางแผนและคุ้มครองทรัพยากรน้ำต่อเนื่อง สาขาสำรวจออกแบบพื้นฐานโครงล่างทางน้ำระบบต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีปริญญาโทสามสาขาคือ สาขาคุ้มครองน้ำแบบผสมผสาน สาขาอุทกศาสตร์เพื่อการคุ้มครองทรัพยากรน้ำ สาขาเทคโนโลยีชลประทาน ปัจจุบันมีนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ คน หญิง เก้าสิบสี่ คนคำขวัญของคณะแมนเชี่ยวชาญเรื่องน้ำ ร่ำเรียนอุทกศาสตร์ พยากรณ์อากาศได้มาตรฐาน เสื่อมสานการพัฒนาใน
และก้อนกำลังต่อไปเป็นก้อนกำลังของคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์นางสาวถือป้ายนางวิสุดาจันทศรอายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ภาควิชารัฐศาสตร์ปีที่สามถือทุ่งโดยท้าวพานุเดชวีระวงศ์อายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ภาควิชากฎหมายธุรกิจปีที่สองนำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์มีนาวันธีรศักดิ์คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ไม่ได้ทำการสร้างตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ประกอบมีห้าภาควิชาคือ ภาควิชากฎหมายแพ่ง กฎหมายอาญา กฎหมายธุรกิจ พัวพันสากล และภาควิชารัฐศาสตร์ ประกอบระดับปริญญาตรีประกอบมีห้าสาขาคือ สาขากฎหมายนิติศาสตร์ สาขากฎหมายรัฐศาสตร์ กฎหมายธุรกิจ กฎหมายพัวพันสากล และสาขากฎหมายอาญา ส่วนระดับปริญญาโทมีสี่หลักสูตรคือ หลักสูตรกฎหมายนิติศาสตร์ หลักสูตร
นี่เป็นก้อนกำลังของคณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้ และสาวถือป้ายนางลาพงศ์บริวารอายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ภาควิชาป่าไม้ชุมชนและพัฒนาชนบทปีที่หนึ่งถือทุกโดยเท่าอานันต์โลวันไซอายุ ยี่สิบปีเรียนอยู่ภาควิชาป่าไม้ชุมชนและพัฒนาชนบทปีที่หนึ่งนำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์แสงสุไทยธรรมวงศ์คณะวิทยาศาสตร์ป่าไม้ได้ทำการสร้างตั้งหลักสูตรการเรียนการสอนขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งมีที่ตั้งอยู่วิทยาเขตดงโดกมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ประกอบมีห้าภาควิชาคือ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ป่าไม้และเทคโนโลยีปลูกแต่งไม้ ภาควิชาจัดสรรคุ้มครองป่าไม้ ภาควิชาจัดสรรแหล่งน้ำและวางแผนนำใช้ที่ดิน ภาควิชาการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ ภาควิชาป่าไม้ชุมชนและพัฒนาชนบท มีสี่หลักสูตรคือ หลักสูตรปริญญาเอกหนึ่งสาขาคือ การพัฒนาทรัพยากรป่าไม้แบบผสมผสานของคณะแมน พัฒนาสถาบันสีเขียว นักศึกษาเฮียนดี มีสุขภาพแข็งแรง ในปีนี้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หกสิบสอง คน หญิง เก้า คน มีสามประเภทกีฬาคือ บาสเตะชาย บาสส่งในโฮมชาย เปตองทีมหญิงทีมชาย และทีมผสม
และกองกำลังต่อไปนี้ก็เป็นกองกำลังของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬากายกรรม นางสาวถือป้าย นางไข่มาพลไสยาอายุ ยี่สิบสอง ปีเรียนอยู่ภาควิชาครูพละศึกษาและครูฝึกกีฬาปีที่สี่ถือทุกโดยท้าวพุทธดีจันทภัย อายุ ยี่สิบสอง ปีเรียนอยู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาปีที่สี่ นำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์เดือนชัยยาพุทธิวงศ์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬากายกรรมได้รับการยกสถานะจากภาควิชาครูพละศึกษาขึ้นเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬากายกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งชาติในวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันสิบหก ประกอบมีสองภาควิชาคือภาควิชาพละศึกษาและครูฝึกกีฬาภาควิชาบริหารการกีฬาและวิทยาศาสตร์การกีฬาสาย
กองกำลังต่อไปนี้เป็นกองกำลังของคณะวิศวกรรมศาสตร์นักสาวถือป้ายนางสุนทรรัตนาอายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ภาควิชาวิศวกรรมโยธาปีที่สองถือทุนโดยเท่าศรีประจันสวัสดิ์วงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเรียนอยู่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารปีที่สี่นำพาขบวนกองกำลังโดยอาจารย์พิมโพซามุตีคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยการตั้งโฮมเอาบรรดาสถาบันการศึกษาชั้นสูงในเมื่อก่อนด้วยกันซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่วิทยาเขตสงป่าหลวงถนนลาวไทยประกอบมีสิบภาควิชาคือภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าภาควิชาวิศวกรรมโยธาภาควิชาวิศวกรรมบ่อแร่ภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารภาควิชาวิศวกรรมขนส่งและพลาธิการระดับอนุปริญญามีหนึ่งสาขาคืออนุปริญญาตรี
และก้อนกำลังต่อไปแม่นก้อนกำลังของคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์นางสาวถือป้ายนางรัตดาสุวรรณทรอายุ สิบแปด ปีเรียนอยู่ภาควิชาฟิสิกส์ศาสตร์ปีที่หนึ่งถือทุนโดยท้าวไซสนาสุขคำพันธ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเรียนอยู่ภาควิชาเคมีศาสตร์ปีที่สี่นำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์ไกรสอนสุนทิกุมารคณะวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้รับการสร้างตั้งขึ้นพร้อมกับการสร้างตั้งมหาวิทยาลัยแห่งชาติในวันที่ห้าพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ประกอบมีห้าภาควิชาคือภาควิชาคณิตศาสตร์และสถิติภาควิชาฟิสิกส์ศาสตร์เคมีศาสตร์ชีวศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนระดับปริญญาตรีมีสิบห้าสาขาคือสาขาคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์สำหรับเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจสถิติฟิสิกส์ศาสตร์วัสดุศาสตร์ธรณีฟิสิกส์ฟิสิกส์นิวเคลียร์ชีววิทยาเทคโนโลยีชีวภาพเคมีศาสตร์เคมีสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์การพัฒนาเว็บไซต์การพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์และสาขาต่อเนื่องปริญญาตรีวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ส่วนระดับปริญญาโทแม่นมีแปด
นี่เป็นก้อนกำลังของคณะอักษรศาสตร์นักสาวถือป้ายนางจุลนันท์นันทวงศ์อายุ สิบแปด ปีเรียนอยู่ภาควิชาภาษาจีนปีที่หนึ่งถือทุนโดยเท่าจุลพลสอนสินปันอายุ เก้า ปีเรียนอยู่ภาควิชาภาษาจีนปีที่สามนำพาคณะก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์จิตตาสาวรภูมิใจ คณะอักษรศาสตร์ได้แยกออกจากภาควิชาได้แยกออกจากภาษาวรรณคดีและมนุษยศาสตร์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพัน ในปัจจุบันนี้คณะอักษรศาสตร์ประกอบมีเก้าภาควิชาหนึ่งแผนกวิชาหกแผนกบริหารหนึ่งหน่วยวิชาและสามศูนย์คือภาควิชาภาษาวัฒนธรรมลาวภาควิชาภาษาฝรั่งภาควิชาภาษาอังกฤษภาควิชาภาษาเยอรมันภาควิชาภาษาเวียดนามภาควิชาภาษาจีนภาควิชาภาษาญี่ปุ่นภาควิชาภาษาเกาหลีภาควิชาสื่อสารมวลชนภาควิชาภาษารัสเซียและแผนก และหน่วยงานภาษาเอสปาโยลคณะอักษรศาสตร์ที่สาม
สุดท้ายแม่นก้อนกำลังของสถาบันคงจื้อ นางสาวถือป้ายนางอุลดีศรีเจริญ อายุ สิบเก้า ปีเรียนอยู่ภาคปกติ วิชาครูภาษาจีนปีที่สองถือทุงโดยท้าวแก้วมณีมณีใจ อายุ ยี่สิบสาม ปีเรียนภาคปกติ วิชาครูภาษาจีนปีที่สองนำพาขบวนก้อนกำลังของคณะโดยอาจารย์เหล่งยาเกี่ยววือสถาบันคงจื้อสร้างตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันเก้า ประกอบมีหนึ่งภาควิชาคือ ภาควิชาครูภาษาจีน ปัจจุบันมีนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน หญิง เก้าสิบห้า คนคำขวัญของสถาบันแมน การศึกษาเป็นเลิศ ก่อเกิดครูภาษาจีนของเรา ก้าวไกลพัฒนาล้ำส่งเสริมวัฒนธรรมลาวจีนลือสื่อ สถาบันคงจื้อเข้มแข็ง เป็นท่าแห่งความมือลาวจีน และในปีนี้ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน หญิง หก คน และมี สาม ประเภทกีฬาคือ บานทรงในคมชาย กระต้อหวายชาย เปตังทีมหญิง และทีมชาย
เจ้าและนั่นก็เป็นก้อนกำลังของแต่ละคณะวิชาและสถาบันต่างๆ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยแห่งชาติของพวกเรานั่นเอง ซึ่งแต่ละคณะวิชาแต่ละสถาบันก็ล้วนแล้วแต่มีภาระบทบาทหน้าที่อันสำคัญในการประกอบส่วนเข้าในการปกปักรักษาและสร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติ